กู้ภัยเดือดปะทะเดือดกลางกรุงดับหนึ่งตำรวจเร่งจับผู้ก่อเหตุ
ข่าวเดิมๆมูลนิธิกู้ภัยได้ตีกันเมื่อคืนนี้
อ๋อ
ใจกลางกรุงเทพมหานครตีหนึ่งยี่สิบนาทีครับ
อุ๊ย
โอ้โห
ตายไหมเนี่ย
ใจกลางเมืองจริงๆนะครับที่ใกล้ๆกับโลตัสสะพานพระรามสี่นี้เองท่านผู้ชมดูภาพข่าวก็แล้วกันนะครับที่บอกว่าทางสายไหมต้องรอดนะครับเขาก็มีการเปิดเผยคลิปนี้ออกมาครับภาพที่เห็นอยู่นี้เป็นเจ้าหน้าที่ของมูลนิธิกู้ภัยร่วมกับปอเต็กตึงครับ
นี่ๆๆๆ มาแล้ว อา ปะตง ๆ
ประมาณสักเกือบ เจ็ดสิบคนถึงแปดสิบคนครับ
โอ้โฮ ทำไมเยอะ
มีการปิดถนนด้วยนะแล้วก็เปิดไซเรนด้วยนะครับ
อื้อฮือ
ส่วนหนึ่งเนี่ยแตกกระเจิงครับเพราะว่าวิ่งเข้าไปในห้างหลังจากที่มีเสียงปืนดังขึ้น สามสี่ นัดแล้วก็มีคนถูกยิงหน้าอกตรงบริเวณนี้ครับ
โอ้โฮ
การจราจรนั้นปิดเลยคนที่ถูกยิงใช่ไหมได้ยินเสียงปืนไหมครับนี่นะ
โอ้โฮ
พักขึ้นก็หลังจากนั้นก็ดังขึ้นอีกประมาณสัก สามถึงสี่ นัด แล้วก็มีการร้องเพราะว่าผู้ถูกยิงนั้นบาดเจ็บถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลไป เมื่อเสียงปืนดังขึ้นนะครับคนที่ยิงคาดว่าเป็นคนอยู่ในพื้นที่ตรงนี้ครับวิ่งเข้าไปในห้างสรรพสินค้า เจ้าหน้าที่มูลนิธิปอเต็กตึงก็วิ่งตามกรูเข้าไปครับหลังจากนั้นไม่นานครับเหตุการณ์ก็คือเกิดความชุลมุนวุ่นวาย เพราะว่าอะไรครับพอตำรวจมาก็ไม่สามารถเข้ามาได้แล้วก็เกิดการปะทะกันระหว่างสองฝ่ายนะครับถนนหนทางแตกกระจุยด้วยอะไรครับเศษประเภทอิฐประเภทหินหรือก็มีอาวุธอย่างอื่นด้วยครับห้ำหั่นกันพูดภาษาง่ายๆนี่นะทำไงครับตำรวจมาถึงมาเคลียร์ครับประมาณสักตีห้าท่านผู้บัญชาการตำรวจนครบาลบอกว่าสั่งให้ทางผู้กำกับในพื้นที่ก็คือว่าทองหล่อมาดูซิว่าเหตุการณ์มันเกิดขึ้นอะไรบ้างครับนี่นะเห็นไหมซากปรักความเสียหายที่เกิดขึ้นนะครับก็ไปอย่างนี้ครับแล้วก็มีผู้ที่ถูกยิงบาดเจ็บหนึ่งคนนำตัวส่งโรงพยาบาลไปอายุ
อื้อฮือขว้างกัน อืม
ยี่สิบห้า ปีล่าสุดจริงๆนะครับเสียชีวิตแล้ว
โอ
รวม้ทั้งผู้ที่ถูกทำร้ายร่างกายนะครับนี่นะคนนี้แหละครับปิดตาไว้น้องอายุ ยี่สิบห้า ปีเสียชีวิตไปแล้วครับ
โถ
ส่วนอีกสามคนนั้นบาดเจ็บครับถูกตีตามเบ้าตาบ้างนะครับอ่าแล้วก็เจ้าที่ตำรวจนายหนึ่งครับมาระงับเหตุด้วยก็บาดเจ็บเช่นเดียวกันแต่บาดเจ็บไม่ได้มากมายนะครับอ้าวอันนี้แต่ที่ผู้บังคับบัญชาก็คือว่าผบชนสั่งให้ผู้กำกับทองหล่อนะครับไปตรวจสอบเหตุการณ์ทั้งหมดนะครับว่ามันเกิดจากอะไรอ้าวเกิดจากอะไรครับ
อะไรคะ?
เกิดจากมูลนิธิสองมูลนิธินี้เขาพูดง่ายๆก็คือว่า
เขม่นกันอยู่
แย่งสัมปทานกัน
อ๋อ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับพื้นที่ตรงนี้เป็นการทำหน้าที่อาสาสมัครระหว่างมูลนิธิป่อเต็กตึงกับมูลนิธิร่วมกตัญญูนะ อ่านะครับเป็นพื้นที่ทองหล่อนะครับเขตคลองเตยแต่แถวนั้นเนี่ยนะอย่างไรก็ตามนะครับมูลนิธิร่วมใจจะมาขอเปิดตรงนี้ด้วยคือเปิดจุดช่วยเหลือคน แต่ทางด้านนะครับ ผู้ที่เกี่ยวข้องก็คือว่ามูลนิธิร่วมกตัญญูแล้วก็ปอเต็กตึงเขาก็เอาเอกสารมาให้ดูบอกว่าพื้นที่ตรงนี้แล้วนะครับนี่ศูนย์เอราวัณเขาแจ้งบอกว่าไม่สามารถที่จะให้เปิดใหม่ได้เพราะว่ามีของเดิมอยู่แล้วว่าอย่างนั้นนะ
อืม
นะครับอย่างไรก็ตามนี่นะพอเปิดไม่ได้ถ้าย้อนกลับไปนะครับประมาณสักเดือนกุมภาพันธ์โดยนะครับผู้ที่ออกมาแถลงข่าววันนี้ก็คือว่า เป็นผู้บริหารของมูลนิธิป่อเต็กตึงคือคุณสมบูรณ์ขวัญอ่วมนะครับตำแหน่งก็เป็นหัวหน้าแผนกสาธารณภัยป่อเต็กตึงเพิ่งแถลงเมื่อสักครู่นี้
ว่าไงคะ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับบอกว่ามีผู้ที่หากินเป็นผลรับผลประโยชน์ก็คือว่าเป็นเจ้าที่ป่อเต็กตึงเดิมตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมานี่ครับแถลงข่าวล่าสุดนะ
อืม
แล้วก็ไล่นายคนนี้ออกไปครับ เพราะว่ามีผลประโยชน์พอไล่ออกไปแล้วก็ไปรวมตัวกับพรรคพวกเดิมไล่ออกคราวนั้นยกชุดเลยนะครับว่า เจ็ดสิบถึงแปดสิบ คน แต่ชุดที่ถูกไล่ออกนะครับอ่ะก็เกิดจะเกิดความแค้นก็ไปเปิดนะมูลนิธิเออก็ไปสมัครเป็นสมาชิกของมูลนิธิสยามรวมใจในที่สุดแล้วก็จะมาขอเปิดจุดนี้แต่เมื่อมีหลักฐานถูกต้องเอราวัณเขาบอกให้เฉพาะป่อเต็กตึงแล้วก็ร่วมกตัญญูเปิดเท่านั้นมันก็ไม่ได้ใช่ไหมครับพอไม่ได้ก็เกิดการกระทบกระทั่งกันเมื่อคืนที่ผ่านมาหลอกกันครับว่าตรงนี้มีรถชนตรงนี้มีโน่นมีนี่ก็ทำให้เจ้าหน้าที่นะครับก็คือว่าสับสนรวมทั้งป่อเต็กตึงก็เลยว่าโยกคณะมาเหมือนกับท้าทายกันนะครับก็มาเจอกันตรงนี้แล้วก็ลุยกันดังกล่าวนั้นสุดท้ายอายุ
อืม
ยี่สิบห้า ปีเสียชีวิตเรียบร้อยแล้วครับนี่นะ
โถ
เป็นปัญหาใหญ่ของประเทศไทยนะครับเกี่ยวกับผู้ที่จะช่วยเหลือพี่น้องประชาชนแต่สุดท้ายรุมกันเองแย่งสัมปทานกันเองเกิดขึ้นอยู่หนึ่งเรื่องครับใครจะแก้ปัญหาได้
โอ้โฮ
อืม
นี่ไม่มีคนอื่นเลยนะ กู้ภัยกับกู้ภัยเลยใช่ไหมคะ
เออ ครับเออใช่ครับ
แล้วมีผู้เสียชีวิตคนหนึ่งด้วยนะแสดงความเสียใจด้วยนะคะหวังว่าจะมีหน่วยงานที่เกี่ยวข้องลงมาแก้ไขปัญหานี้
อืมครับ เออ อืม
บ่อยนะคะ ไม่ใช่ครั้งแรก
เออครับบ่อยบ่อยมากครับแบบนี้ครับอืม
แต่ครั้งนี้ก็รุนแรงมากจริงๆค่ะ
เออ
คุยขโมงบ่ายสามโมง คุยขโมงบ่ายสามโมง